หักแล้ว หักแล้วหนึ่ง นี่เลยจ้า แหนงหน่อไม้อ่อนๆ โอ้ย หลาย
โอ้ย หมดครับ
หมด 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 แหนงงามแฮงพี่น้อง แหนงน้ำหมอก อู้ สวยมากพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ งามเด้
เออ
นี่ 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 นี่
แหนงล้วน
ๆ แหนงล้วนๆ มีแต่แหนงสวยๆ พี่น้อง นี่ นี่จ้า ได้สี่ ได้สี่แหนงตอนนี้ ไป หักลงต่ำๆ เนี่ยมันถึงแหนงมันจะสูงเนาะ จ้า
อื้อหือ
แหนง เอาแหนงมื้อนี้ สวยคือเก่า ไปส่อมงาม เดี๋ยวจะไปส่อมอยู่เด้อพี่น้อง บ่ได้แม่นว่าจะเอามือ หนึ่ง สอง สาม
แหนงล้วน
จ้า สมุนยังเราส่อมมา สวย แหนงหน่อไม้น้ำหมอก กำลังแตก เสร็จแล้วจ้า แหนงหน่อไม้น้ำหมอก สวยๆเนาะ
สวยงาม
จ้า จะหน่อบวบ